สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า nba Infinite นะครับ วันนี้ผมจะมา solo rank นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank Legend นะครับ มี 42 ดาวนะครับเหลืออีก 9 ดาวนะ ผมจะขึ้น Hall of Fame ครับ โอเค ก่อนเริ่มคลิปนี้ ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5 ไลค์ได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เดินต่อไปนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราหาห้องกันสักครู่หนึ่งครับทุกคนครับ โอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับ เรากำลังจะเข้าไปสู่หน้าเลือกตัวละครนะครับ คนแรกเพื่อนเราน่าจะเล่นเป็นเดมไทม์ฮะ ลินลาดครับ ฝั่งเขามีแจ็คสันนะฮะ confirm นะครับ เป็นแดเนียลลินลาดครับ แล้วก็ ยานิด ฝั่งเขา confirm เหมือนกันครับ เป็น AD ฮะ ผมน่าจะเล่นเป็นแบมนะฮะ ก็ มันสามารถ alley-oop ได้ครับ โอเค ฝั่งเขาเลือกคนสุดท้ายเป็น ลูก้าดอนซิกนะครับ ผมเล่นเป็นแบม adebayo ฮะ ก็ กำลังเฮอครับแบม adebayo ไปติด R6 ครับ กำลังเล่นเข้ามือครับ ก็สามารถช่วยเพื่อนทำแต้มได้นะแบม adebayo แล้วฝั่งเรา rebound ได้ครับ ชนไม่ได้ฮะยานิด โอเค ติดมือปะ ขอว่างเพื่อนโอเคชูด2แต้มเรียบร้อยครับ ต้องดูเกมนะครับว่าเขาจะมาแผนอะไรนะทุกคน ดูเหมือนว่าเขาจะแยกนะ เหมือนเขาจะไม่สกินเลยครับ เขาจะแยกกันคนละทางเลยครับ โอเคทำได้สวยครับทีมเขา จริงๆครับฝั่งเขาน่าจะแยกครับ ไม่มีการสกรีนครับ เขามากัน3คนชัวร์ครับ โอเค3แต้มสวยครับ ฝั่งผมก็น่าจะมา2คนนะ ผมเป็นตัวแถมครับ เราเล่นแยกครับจริงๆครับ เขาจะไม่สกรีนเลยนะ ก็ สุดแค่สูตรมันครับ แล้วเขาชู3แต้มลงไปฮะ เคยลินลาดหาช่องครับ เราได้นะ อุ้ยขึ้นยากครับ ยานิสผม rebound ได้ครับ ได้เพื่อน alley-oop ได้ โอเค layup ลงไปครับ ผมก็ต้องระแวงใต้แป้นนิดนึงครับ ก็ต้องไป rebound ช่วยเพื่อนเนี่ย คือบางทีกลัวเพื่อนชูตพลาดเนี่ยก็ต้องรีบไป rebound ครับ แล้วก็หาจังหวะ alley-oop ไปในตัวครับ
Okay.
ได้2อย่างครับ ก็สามารถ alley-oop ได้ครับ แล้วก็คอย rebound ได้ครับ
That was a successful pick and roll right there.
แล้วฝั่งเขาไม่ชูตแล้วมันไกลเกินไปครับ
Great pass.
ไปไม่ได้ครับ ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะแยกกันจริงๆนะครับ สกินบ้างเป็นบางรอบฮะ แต่เน้นแยกทางกันมากกว่า แล้วโดน alley-oop ป่ะ โอ้ย shot clock พอดีครับ ถือว่าเราโชคดีไปฮะ เดี๋ยวเราบุกบ้างครับทุกคนครับ โอเค แล้วเดมชามส่งมาฮะ แล้วขึ้นโดนตบครับ โอ้ AD เอาแล้ว ฝั่งเขาคว้าบอลได้ครับ นะครับ อุ้ยโดนชนครับ โอ้โห ดัง ขาห่วงเลยครับทุกคน ก็กันยากฮะ ดังสวยฮะ โอเค ส่งคืนให้เพื่อนฮะ เพื่อนทำจังหวะอยู่ครับ alley-oop ได้เพื่อนเรียบร้อยครับ ก็ทำได้ทั้งสองอย่างครับ รอ rebound ด้วยเลยก็รอ alley-oop ด้วยครับทุกคนครับ ก็ สุดใครสุดมันครับทุกคน อาจจะผิดใจ หลายๆคนนะ แต่มันเป็น step ผมแค่ นะครับ เราต้องรับบ้างครับ แล้วเขาจะส่งปะส่งครับ ก็เขาตั้งมา2แต้มนะครับ ลงปะ ลงครับ แล้ว rebound dunk ลงไปครับ ไม่ ถ้าเรา rebound ได้เมื่อกี้สวยนะครับ เราบ้างเพื่อนเรียบร้อยไปครับ โอเค อย่างน้อยก็ alley-oop แล้วก็สามารถช่วยเพื่อนทำแต้มได้ แล้วเราก็สามารถ rebound ได้เป็นบางจังหวะไง
That was a successful pick and roll right there.
โอเคเพื่อนยังไงก็ได้เพื่อน ส่งให้ยานิดครับ ผมต้องชูเลยครับ โอเคลงครับ ก็วิ่งไปนอกบ้างครับ อยู่ไหนบ้างครับ แล้วแต่โอกาสเนี่ย
Perfect step back move.
จะ steal นะ steal ไม่ได้นะ <laughs> แล้วเขาจะ alley-oop ไม่ได้ฮะ
He passes. This game
shot clock มาแล้ว 5 วิฮะ ต้องชูตแล้วทุกคน โอเค แล้วเขาชูตไม่ลงฮะ
hits the rim.
โอเคเหลือ4วิ เพื่อน ยังเลี้ยงอยู่ครับแล้วโดนตบโอเคก็ชนะไปครับทุกคนครับ โอเค ผมก็ได้ MVP ไปเนาะ โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใน rank Hall of Fame ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ